ได้เวลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้นางอ้นน้อยก็สิมาเข้าครัวคนลาบ เฮ็ดแต่ลาบ อ่าอันเฮ็ดแต่ปลากับพ่อนะอ้นเนาะ เราบ่ต้องเฮ็ดอันนั้นดอกเนาะ
อันซีนก็เห็ดอันนั้นหนึ่งปลาก็เห็ดอันนั้นหนึ่ง
เออเอาอย่างละน้อยเอาเอาแนวนั้นซะ เพิ่นอันได้เวลาที่ เป่าเค้กเลย เขาเอ้ยเดี๋ยวเราอันเค้กเค้กแต่ถ่ายถ่ายคลิปข่อยเด้อ เป็นมือกล้องข่อย เอาหม้อแดงนะอ้นเอ้ย อ้อหลดนะปังไอ้ ขี้พุ่นได้อ้น เข้าครัวเข้าครัวกันบัดนี้ฮะก้อยปูก้อยปลา
ลวกนะบอกอันเครื่องในฮะนะ
ลวกเรียบร้อยซอยเรียบร้อยแล้ว
เอาไปออกไปเป่าเค้กก่อนไปไปเป่าเค้กก่อนแล้วก็ถึงมาเห็ดนี่
บ่แล้วก็
เห็ดก่อนบอก
เอาของกินวางไว้แล้วจังเออลาบสิ้นพ่อมวางของกินไว้แล้วจัง
ลาบซีนน้ำ ซีนก็เฮ็ดลาบเครื่อง
จะเอาเค้กวางเลยแล้วก็เป่าเลยเห็น
ซีนนะเฮ็ดเครื่องหนึ่ง
อ่านมันว่า
เฮ็ดยัง
มันหลาย
ป้านก็เห็ดเอาครึ่งนึงของเรา
เออซีนนะบ่ต้องเฮ็ดนะเฮ็ดแต่ปลานี่เฮ็ดซีนน้ำเขากินซีน
ว่าว่า
บ่ซั่นก็เฮ็ดเอาเครื่องหนึ่งอดอย่างละเครื่องเอาอย่างละเครื่อง
นั่นแหละเขาจะบอก
เอาอย่างละครึ่งซะอุ่นเลย
อย่างละครึ่งป้านก็ใส่ถุงห่อไว้มันไปเสียให้เขาส่งฟิต
มันบ่บูดบ่ เออแม่นแหละเอาได้ได้ได้
มันเห็ดแล้วออกมันละลาย
เอา
มัน
น้ำเย็น
แล้วแต่
บ่เสียดอกเอาให้ข่อยใส่ถุงข่อยมึงกินแม่เสีย
แม่
อืมข่อยสิเมื่อเองเนาะข่อยสิมาจัดการโอ้เด็กๆเฮามันน่าสวยแท้ฮะ
เอาแม่
เห็ดแล้วเราก็แบ่งลูกร้านมากินยากจังมันเหลือ
อืม
เออ
แม่นแหละ
เราไปได้บุญอีกปลาหมอน
เอา อืม เฮ็ดของกินของอยากเด้อพี่น้องเด้อ ทางนอกก็สิมา
ให้เค้กก็บอกได้
อันเค้กอยู่เทิงเฮือน ไม่ใช่เค้กนะว่านะแม่ไปจัดการเค้กได้แม่นางอ้นค่ะ
บ่ในตู้เย็นเราเอามาแช่เด้
ในตู้เย็นตู้เย็นเอาเค้กออกมาแล้วก็
โอ้ยตู้เย็นตู้เย็นมันบ่เย็นซัก
เป่า อันนัก ก้อยมันบ่ได้ยากนะ
สิได้ไฟแช็กกับไฟกับไฟ
คนลดแล้วก็แล้วนะ ก้อยของเห็ดไว้เรียบร้อยเฮาซอยไว้เรียบร้อย
กับไฟโอ้ยคนสูบยาบ่เด้อทางนี้เนาะ
ผักหอมรวมมีเลยเด้อ เหลือ เออชัดแจ้ง
กับไฟกับไฟ
กูก็อยู่นำกันกับชู
อ้ามืดตึ๊บๆไปพี่น้องเอ้ย สิเป่าเค้กให้ไปหมอนแหละเราก็บ่ได้มีผู้ใดดอกมีแต่แขกนี่แหละแขกกันเองแขกก็มีแต่ลูกหลานตัวเองเนาะไอ้หมอนเนาะมีแต่คนหักคนแพงลูกหลานเฮาเองนี่แหละ
ลุงลุง
ลูกหลานเฮาเองบ่ได้มี
เออ
มาไวๆ
ไผ
มีไผดอกเราก็
ออกมา
บ่ได้บอกไผ
มีแต่ลูกหลานในเฮือนใน
จับกล้องให้แม่เฒ่า
จุ่มเจื้อเฮาเอง
ซาน จุ่มเจื้อเสื้อซ้ายลายรองว่าสิซะ
โคตรพ่อ โคตรเชื่อเขา
โคตรเสื้อโคตร บักน้อย
เมื่อว่ากำลังการผู้ไทยกันนะ
อ่า
เอา
เลิศเลิศเลิศสันว่า
เอากระป๋องกระป๋องมาตั้งก่อน
หนาวิธีเลย
บ่
เอออ่ะทอง
เอา
เป่าเค้ก
เป็น
เอาแต่เค้ก
ก่อนบ่ไปเค้กกะเพราเอามาน่ะ
มือกล้องเด้อทองเด้อ เออนางทองเป็นมือกล้องเอาในนั่นบ่
ของกินกินน้ำหลัง ถ่ายคลิปแน่หนึ่งของกินน่ะ
อืม
จับกล้องให้แม่เฒ่าไว้ไป
เอาแนวนั้นบ่
จับกล้องให้เรา ไปถ่ายเค้ก
แล้วแล้ว แต่เทียน ก็ซื้อมากขึ้นมาถ่าย
คือก้อนใหญ่เลยนะ
อันนี้ใหญ่นะ
เอาตากล้องเอามาผูกแขนแล้วก่อน
เออ ใหญ่เบิดอยู่ในห้างนั่นใหญ่
แล้วมันใหญ่ในห้านี่เนาะ
เอาเอานะ
ทั้งผูกก็ได้ทั้งผูกก็ได้
เอา
เทียน
เอา โอ้ยตกใจเบิด เป่าแล้วกินข้าวเฮาก็สิได้ออกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ หายแม่นบ่มีเลือกโชคดีแล้วว่ามีโชคหายเลือกโชคดีแล้วว่ามีโชคหายอายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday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  to you. Happy birthday ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันหมดหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบาดนี้แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ยาวก็ให้อายุยืนยาวคือด้านซ้ายนั่นล่ะจังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ่าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันหมดหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ๋อ
ข้าพเจ้า
ความหมายมันจะทาย
Birthday อีสานขออวยพร
มันจะทาย
และที่ไม่ใช่วันเกิด ขอให้มีความสุขทุกทุกๆท่านนะคะ
มันจะทายเด็กความคิดมันนะโอ้ยโอเค
เอาตีลงเอาตีลงเอาปากเค้กให้เล็กน้อยมาดิ
โอ้ยพี่น้องมวนครับ
อะไร เว้ย
มันอยากคนบกดบ่เป็น
ไปเอาอันมีดมา
อาปาดเค้กมาให้ลูกให้หลาน
จัดให้เด็กๆโลดปาด
เอาเอา
กิน
ให้เด็กๆโลด
มาดิ
ปาดเค้ก
Happy
มอนเค้กให้ได้หน่อย
บ่ มา
birthday
มีด
คักเว้ยเฮ้ยปาดเค้กปาดเค้ก
ไอ้เทพเจ้าไปเอามีดเจ้า
เอาเอาเดี๋ยวไปเอามีดเออเดี๋ยวไปเอามีดไหม
Happy birthday
ปาดให้เด็กน้อยได้ป่ะนี่
ปาดให้เด็กน้อย
เออของ
ฮะ
ทุกอย่างนะมึงมาตุ้ยแล้วมึงอยาก
ผู้ใหญ่ก็อยากบ่
อ้าวเนาะเพิ่มนะสั่ง
ผู้ใหญ่จะ
ตุ้ยจะมีพุ่งนะ
ผู้ใหญ่ก็อยากได้ทุกคนเลย
มวนเด้อพี่น้องเด
ก็มีพุ่งแล้วนะตุ้ยเนาะ
้อมวนน้ำลูกน้ำหลานแม่มอนก็อย่าว่าสั้นว่าซี่
ลูกเอานี่ไปก่อนชุก
มึงว่ามึงบอกอด
ก็อยากพอนอยากม่วนนะเออบ่ว่ากันเด้ออัน
มึงมึงว่าใส่อีนั่นตั้มอีนี่พ่อ
เออมาหน้าแม่ลูก
นี้เด้อ
Happy birthday เด้อ
ว่าผู้เดียว
บ่เพิ่นบ่ได้อ้วนเพิ่นบ่ได้อ้วน
ไอ้มอนเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อไอ้เด้ออยู่น้ำน้องน้ำนุ่งน้ำลูกน้ำล้านเด้อไอ้เด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเอ้ย
กำลังพอดี โอ้ยขอบใจหลายๆล่ะคำคูณอยู่ดีมีแฮง สุขภาพ สา
อวยพรให้เอ้ยเฮาพี่น้องจ้า
กันเอาคือกันเด้อหลานก็ได้
สาธุ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลาน
นะ
ให้ได้อยู่น้ำลูก
อยู่น้ำ
สุขกายสุขใจ
น้ำหลานนานๆเออ
ดังๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ให้ร่ำให้รวยให้แหล้วเนาะเอ้ยเนาะ
เอาให้มาก่อนมีแต่คนดังๆฮิตฮอตฮิตฮอตกัน
สาธุบ่ขอ
ฮอต
ทุกคน
หยัง
ป้าเด้อหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่กล้อง
หนึ่ง ฮิตฮอตทางนั้น
ตีกล้องตีกล้อง
ห้ากล้องหกกล้องป้า
ทางนี้เด้อพี่น้อง
ขอสุขภาพแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรง
สับดาราผู้หนึ่งผู้ใดนี่นะ ป้าคอยนี่
หากะม่วนได้แหละ
ของวัน
เนาะ
พี่น้อง
ป้าคอยนี่ป้า
ทางนี้สิเบิ่งยูทูบเบอร์พี่น้อง
สวยแล้ว
ทางนี้สิเจนเนี่ย
โอ้ เอ้ยเขาใส่
เบิ่งยู
รวย
แว่นแล้ว
ทูบเบอร์เนี่ยพี่น้อง
น้ำใจเด้อพี่น้องรวยน้ำใจ งามบ่งามบ่เอ่ยงาม
ใจ
งามงาม
บ่
เอาเอา
งามสุดยอดสุดยอด
อย่าเพิ่งเอาเพลงติดเลยกับ
เอาเองสิเปิดอีกเพลง
เออ
ติดเด้อ
เออ
เพลงเอาพี่บันไดให้อีกไง
เออ
มักแห้ง
เออ
เพลง
อันนี้ไม่ได้ติดเลยกัน
เอาแล้วกำลังม่วนเนาะ
มิดกดตี
เอ้ยปิดได้ลิขสิทธิ์บ่ตะกี้นี่
เอาพี่น้อง
เออ
อย่าเด้อจ้าเด้อ
เอาแต่เพลง Happy Birthday มา
อย่าเด้ออย่าเด้อลิขสิทธิ์ละอย่าเด้อ
ให้แม่เต้นในเบื้องหน้าจักจักอันเนี่ยเออ
เออสิพ่อนี่
เออเอาเอาอีก
เอาวันเกิดแม่เพลงวันเกิดนะ
ปลาหมอละสิพรเอาเพลง
เราสิพร
เพลงวันเกิดมันบ่ติดเพลงวันเกิด
วันเกิดให้เรา
บ่ติดบ่ บ่จักเด้อ
เอา
เออเออ พ่อเป็นหมู่เรา
เอ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. โอ้เอาโต้กัน Day
โอ้ยของข่อยเนี่ยเบิ้งมือถือเลยพี่น้อง ไม่ได้สนเลย
โยโย
ยิ้มยังเหี่ยวไปทางนี้
Happy happy birthday โอ้ยานข่อยจะมาเข่าเงาแต่หลานข่อยเด้อ Happy birthday to you เออเห็นหมดเลย Happy birthday to you มาก็จะกินเค้กเบิดเลยเขากินเค้กเบิดเลย
ให้เจ้ารวยเงินล้น
ลงก่อน
สมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้
เป็นไรทอง
แม่นบ่มี
แซ่บบ่ทอง
เจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหาย
แซ่บบ่ กินกินกิน
ดีแล้วบ่มี
กินแล้วจะนอนจากเมื่อโอ้ยพรไอ้หมอน
อายุหลายหลาย
ลูกหลานเขาม่วนเนาะไอ้หมอนเนาะ ลูกหลานเขาเขาม่วน อืม
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy
Birthday to you
Happy Birthday Happy
อ้าวโอเคพี่น้อง
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy birthday to you.